มา ไปกันต่อครับฟื้นแล้ว มีนกป่ะมา A B C จุด D ที่บ้านนะ ไปครับจุด D ครับ
โอ้
หญิงผู้นี้เขาจะนั่งลงไปทุกจุดเลย ผู้ที่เขาข้างใครอยากมามากครับอาการก็จะเป็นใจสู่ยุ่นปะ จุด E E เขาก็หอจุด E ไหม
ฮะ
นี่ครับ
หมดสภาพแล้ว
หมดจุดวัดใจ
โอ้ วันนี้
ไปเป็นทางดิน
เรียบแล้วบ่
ครับ
เรียบหรือบ่เรียบ
จะเป็นทางยาง อาจจะขึ้นเนินแน่จักหน่อยนี่แหละครับ
อืม
นี่เจอเก้าอี้หลุยแล้ว นั่งไม่ดีระวังหลุยตกนะ
เขาอยู่ในเทิง เป็นซอยเขามีเฮียมีเรี่ยวแรงมีพละกำลัง การงานการเงินโชคลาภสุขภาพขอได้หมดครับ ขอกับพญานาค เป็นพระยุคก่อนยุคสมัยหลวงปู่มั่น ที่ขึ้นมาแรกๆหลวงปู่มั่นหลวงปู่ว่าง ขึ้นมาอยู่นี่ ทั้งเบิดนี่
ตะกี้ ตะกี้เพิ่นขึ้นมาได้จังไดครับท่านได้มีบันไดเห็นบ่ตะกี้
บ่มีหยังครับเป็นทางธรรมดาทางธรรมชาติขึ้นมาแบบ ปีนป่ายล้วนๆเลยครับ
ปีนหินขึ้นมานี่ไหม
แม่นครับ ปีนหินปีนหา ปีนน้ำเชี่ยหมอเชี่ยไม้ไป
โอ้โหจะขึ้นไปฮอด
แม่นครับ
แต่เจ้าของมีบันไดย่างอยู่นี่ก็
โอ้สมัยตะกี้คนสมัยตะกี้ก็ก็มีส่วนมากก็มีแต่ย่างกับ ไปนำจังซี่ล่ะบ่มีหนทงหนทาง
เพราะว่าตะกี้มันยังไม่ได้เป็นอุทยานเนาะ เป็นพื้นที่ชาวบ้านขึ้นมาหาเห็ดหาหน่อไม้ หาสมุนไพรหาอิหยังกัน แล้วก็พระธุดงค์เพิ่นสิขึ้นมานอนอยู่เทิงที่ ธุดงค์มากับปักกลดปักหยังหม้องใดเป็นตาอยู่เป็นตาอาศัย ที่น้ำซอกหรือหินเป็นหน้าผาเป็นหยังสิก็ไปอยู่ กับชาวบ้านก็ขึ้นมาหา รู้ว่ามีพระธุดงค์อยู่เทิงนี้ขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังให้พระเพิ่น ฉัน ไปพิธี ถ้าผมเป็นนักเรียนผมก็ยังได้ขึ้นมาเล่นทันทีเนาะ
อืม มันว่ามีพาเขามาธุดงค์เลย
ครับ
มาหาดีเพราะว่าหยัง
แม่น
โอ้อันนี้ เป็นสูบส่งเสียงนั่งเลยคน
เป็นไปนั่งครับนั่งได้อยู่
อ๋อ
นุ่งคนเมื่อยก็นั่งปั๊บเลย
โอ้ ตื่น
เอ๊ะทุกจุด
นั่งทุกจุด อืม
หน้าฝนจะงาม
บ่
แม่น
บ่มันตกบ่นี่ฝน
ถ้าใครก็ที่ขึ้นกับหินจังทีเดียวนี่
ฮะ
ครับ
พี่ เขียวชอุ่มเลยบ่
เขียว พวกมอดพวกเฟิร์นมันสิมีต้นไม้
อืม
เขาเอิ้นต้นอิหยังต้นเทียนบ่มันสิขึ้นนำแต่ว่าภาษาภาคกลางเขาเอิ้นต้นเฟิร์น
อ๋อ
มอนน้ำนี่ก็
ซ้ายมือเป็นห้องน้ำ
ท่องเที่ยวบริจาคมา ทุกสิ่งทุกอย่างนี่สิเป็นงบบริจาคจากนักท่องเที่ยว
เขาเจ้าคนขึ้นมาได้จังไดเนี่ย
ไทยสิเป็นคนขึ้นมาเฮ็ด ห้องน้ำนี่มันเป็นห้องน้ำนอกดาว
เขาเจ้าคนขึ้นมาจั่งใดใส่หัวขึ้นมาบ่
แบกขึ้นมานี่ครับ
แบก
แบกขึ้นมา มันจะเป็นสิ้นไผสิ้นมันนี่ครับ
<laughs> ครับ
ประกอบ
เอามาประกอบกันทั้งเทิง
ชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ๆนั่นบ่
เหล็กเกลือนครับแบกขึ้นมา
พากันแบกขึ้นมานี่ไหม
แม่นครับ
ป๊า
คนอยู่ใกล้นี่ครับแบกขึ้นมาเฮ็ดมาสร้างอยู่เทิง
ด
เดี๋ยวจะขึ้นไปเห็นน้ำถังพันลิตรแตงถึงเนี่ย
<laughs> บ่ได้ใส่หัวขึ้นมาอันบ่
บ่ครับ
ป๊าด เขาเจ้าแบกขึ้นมาเด้อนี่ครับ แบกขึ้นมาเฮ็ดโอ้สุดยอด ไปครับเข้าห้องน้ำก่อน พูดเป็นบ่ไอ้พุ่น ออกมา
นั่นอีกสั้นครับนู่นนี่กับแม่นนี่เขาจะขึ้นไปบนเขาลูกนี้อีกแล้วสิมีอีกสั้นหนึ่งครับ
ขึ้นไปบนเขาลูกนี่
ครับ
เจ้าบอกไหม <laughs> เจ้าบอกไหม
แมน
ขึ้นไปบนเขาลูกนี่
แมน
ปาดข้างบนสุดบ่หรือ
แล้วก็จะ นี่ยังบ่สุดครับและอีกโน่นหนึ่ง ขึ้นไปนี่จะเป็นบันไดครับบันนี้เป็นบันไดชุดที่สอง
ขึ้นไปได้ยังไง
เป็นบันไดชุดที่สองนะครับบันไดชุดที่สองจะไปหมดอยู่ที่ตัว H
เราจะขึ้นไปได้ยังไง
แล้วก็จะเป็นบันไดอีกชุดหนึ่ง
โอ้
แต่ว่าหลังภูนี่คือ
แมนครับ
หมองยางที่
หลังผู้นี่ครับพุ่นแล้วครับหมองเจดีย์ที่พวกเจ้าเห็นมัน
มองดินแดงๆอันก็อย่าท้ายลงมุงเลย
ฮะ
ดินดินแดงๆดอกสุดยอด
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแค่คอ
ยายตาแล้วเกือบเนาะ เกือบเนาะนี่
เหยียบโล่งมันบ่
อ่ะ ทางหลบเหลี่ยมเอาไป
ไปไปไกล
นี่มาว่าท่านได้ออกอยู่ได้ยิน
เดี๋ยวทางสันติมาเกียร์คุณได้มั้ย
สำหรับผมก็สบายสบายนะครับแต่สำหรับเขา ดูท่าทางแล้ว
นี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยผมนี่เนี่ยครับทางขึ้น
โอ้นี่ล่ะ
โอ้ไถขึ้นมาก็บันไดเลย
ครับ
อ๋อ
แบกขึ้นไป
ผู้เดียวติดนั้นทั้งราง
สองคน
สองคน
ครั้งหนึ่งสองคน
โอ้
นี่ครับมาซอยกันกิจกรรมใกล้อย่างนี้จะ
แข็งแรงเนาะไก่
ครับคือกันบันไดหรือว่าอะไรทุกอย่างกิจกรรมที่นี่จะมีแต่ไกด์ช่วยกันทั้งนั้น
โอ
ไก่ต้อ้งดูแลล่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสิเป็นทางยางขึ้นมาได้ตัวนี้
แม่นครับก็อยู่เป็นทางขึ้นมาได้ บันไดนี่ก็มีมาเชื่อมมาอย่างผู้ใดเป็นสร้างก็เชื่อมผู้ใดบ่สร้างก็แบกเหล็กซอยหมู
อย่างอื่นไป
ผู้ใดเชื่อมบ่เป็นก็แบกมาขนมาซอยกัน
เอฟจุดเอฟเอ้าอีกจักอันยังที่หอดเอววะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่แยกไปน้ำตก
อือ
เป็นบ่อชุบตัว
โอ้ว่าสิมาต้องมาหนาฝนแมันบ่กันยาแมันบ่
แม่นมาหน้าฝนครับ
ต้องได้มาอีกเนี่ย
แต่ยีทักบอกว่าขันมีน้ำตกนะ
อ๋อ
แต่ยีทักบอกขันมีโอกาสจังมา
อัน ชุบตัว ชุบได้อีหลีแม่นบ่
แม่นบ่อชุบตัวครับเป็นความเชื่อของเขานี่แหละครับ
แม่นอยู่ดอกว่าเป็นขึ้นนำความเชื่อคนนำ
อืม ซื้อน้ำตกเพิ่นก็เป็นมงคลมาให้เราตาดวิมานทิพย์
อืม
บ่มันน้ำตกนี่คือซื้อนี่มันเป็นมาตั้งแต่ใดครับสมัยเป็นผมเด็กน้อยนักเรียนผมก็ขึ้นมาเล่นน้ำตกนี่ประจ
บ่ อ๋อ
ำอยู่หม้องนี้มันดีอย่างหนึ่งหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวมันก็บ่มีทากคือภูกระดึง ครับมันขึ้นได้มันบ่มีอิหยังที่อันตราย
อ๋อ
เที่ยวไปชม
โอ้งามจังซี่ได้บ่
แม่นแบบนี้เลยครับ
โอ
อันนี้ก็คือภาพจริง
้
ภาพน้ำตกอีหลีนี่แหละครับนี่
งามงามโอ้ ตะเลียนใช่ปะ
นี่จุดบ่อชุบตัวเราจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบน้ยืนถ่ายแล้วมันจะเป็นวิวหน้าผาครับคนที่แข็งแรง
โอ
จ้า
เป่าหน้าเป่าหน้าได้ไง
คนที่แข็งแรงเขาจะเดินไปหากันได้ครับนาคีกับนาคามันเป็นเขาลูกเดียวกัน
ก่อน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 
โอ้
โอ้ยคนละฟังคือ
เดิน แม่นมันขึ้นคนละทางจริงๆ
ห้ามสัมผัสนะครับ แค่มอง
อืม
คนท่ายางเนี่ยมันมา
โอ้ยบนบนได้ผ้ายางเลยเหรอคนผ้าแรง เป็นจีเอ็ดโมงเนาะ
นึงสร้างอะไรเหรอเนี่ย
โอ้แข็งแรงเลย
เออ
เอากิน เขาเจ้าขึ้นไปหอดยอดถึงถึงเขาเจ้ายังกินเลย